สวัสดีครับร้านกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลอง 1นะครับ ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะครับ ก็ลูกค้าประจำนะครับ สั่งมา น่าจะคู่ที่ 5ที่ 6 แล้วนะครับ ก็อันนี้ลูกค้าก็เลือกเองไปหามาเองแล้วก็ให้ผมสั่งให้นะครับ เดี๋ยวผมขอ3 นาทีแรกนะครับ ให้ลูกค้าได้ไปดูว่า ญี่ปุ่นมันมีอะไรบ้างในอัลบั้มนะครับ สวัสดีครับร้านกรนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือไม่ก็อยากดูรุ่นอื่นเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าทุกแบบนะครับ 70 แจ็คนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ Made in Japan นะครับ ก็ไปที่ Line นะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ปกตินะ ค้นหานะครับ ก็เป็นไลน์ส่วนตัวของลูกค้านะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ก็ไม่ใช่กดค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ @kron นะครับ KRON นะครับ ก็คือชื่อร้านผมเลยแอดนะครับ มีแอดด้วยนะ KRON นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ แล้วลูกค้าก็กดเพิ่มเพื่อน เสร็จแล้วก็กดแชทนะครับ จะมาหน้านี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นแผนที่ร้านนะครับ กดไปได้เลย กดปุ๊บ มันจะนำทางมาให้เลยนะครับ อยู่คลอง 1นะครับ ออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ เป็นแผนที่ใน Google นะอย่างเงี้ย ผมอยู่อยุธยานะ กดนำทางปั๊บ นำทางมาให้เลยนะครับ อยู่หลังฟิวเจอร์นะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็น YouTube เป็น Shopee กดไปจะเป็น Shopee ผมเลยนะครับ เหมือนกัน Shopee นะ เดี๋ยวผมจะให้ดู โทษที Shopee มาละนะครับ ลูกค้า ลูกค้า โปรโมชั่นนะ โปรโมชั่นอยู่ตรงนี้นะ เลื่อนขึ้นมานิดนึง นี่คือโปรโมชั่น จะเป็นโค้ดส่วนลดของ Shopee ให้นะครับ ผมจะลงไว้ให้เรื่อยๆนะครับ กดตรงนี้นะครับ หมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่นะปุ๊บ เหมือนกันผมไปแยกอัลบั้มไว้ให้เหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ ญี่ปุ่นแวนเวิร์นะครับ วิธีให้หมดนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็ Facebook IG นะครับ แผนที่ตรงนี้ อัลบั้มกดเลยครับ กดปุ๊บนะครับ ถ้ามีโปรโมชั่นมันจะขึ้นตรงนี้เลย มีโปรโมชั่นให้ นี่คือ LINE นะครับ ตรงนี้คือลูกค้าเลื่อนตรงนี้ก็ได้ แต่ไม่ต้องเลื่อนก็ได้ เพราะว่ามันหาไม่เจอมันเยอะ มันมีเป็นพันมันมีเป็นพันๆนะครับ นี่คืออัลบั้มแยกนะครับ เลื่อนได้นะครับ เห็นไหม กระเป๋าคาดอก กระเป๋าสะพายข้าง ดาว 70 นะครับ พวกนี้ก็เป็นแฟชั่น พวกรันสตาร์มูฟอะไรพวกนี้นะ CX คลาสสิก แจ็ค แล้วก็แวน3อัลบั้มเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ เล็กๆนะ กดเลยปุ๊บ นี่คืออัลบั้มแยกเหมือนกันอีกแล้วนะครับ กระเป๋าเป้หมวกนะครับ แจ็คญี่ปุ่นนะครับ นี่คือญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ สมมุติว่าผมเอาแจ็คญี่ปุ่นปุ๊บนะครับ เลื่อนเลยครับ เลื่อนมาปั๊บ นี่คือญี่ปุ่นนะครับ อ่ะสมมุติว่าเอาไทม์ไลน์อ่ะปุ๊บนะครับ ดูรูปไม่พอเลยขอรูปอยากจะขอรูปเพิ่ม จะกดทักไปหาแอดมินไม่ต้องขอครับ เลื่อนครับ YouTube เลย
สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ
อ่ะแล้วก็กดตรงนี้นะครับ สมมุติว่านะ สมมุติลูกค้าอยากจะสั่งใช่ไหมครับ อ่ะกดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับ กดคำว่าสั่งซื้อทีนึงปุ๊บ มันจะมีเบอร์ขึ้นมา เลยว่ามีของไหม ถ้าไม่มีคือหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นลวดลายของยุค 80 เอามาทำนะครับ ก็เป็น All Star US Originator Retro Pacific นะครับ ก็เป็นลวดลายดั้งเดิมสมัยก่อนนะครับ เป็นลวดลายฤดูใบไม้ผลินะครับ ก็คนนี้ก็คือลูกค้าก็หามาเองเหมือนกัน คนนี้ซื้อประมาณ 5 6 7 คู่แล้วนะครับ ก็ตั้งแต่อันนี้เลยนะครับ ก็คู่แรกพี่แกก็ไปหามาให้นะครับ ตัวนี้ก็ได้ไปแล้ว ตัวนี้ก็ 5,900 นะครับ สักพักหนึ่งแกก็หาอีกนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ อันนี้คือรอบที่แล้วแกก็ได้ไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วพี่แกก็ซื้อ อันนี้ได้ไปแล้ว ซื้อ2ตัวนี้อีกนะครับ เนี่ยพี่แกก็คือพี่แกก็ไปหามาให้นะครับ ประมาณเนี้ยนะครับ ชื่อรุ่นก๊อปมาให้ผมหมดเลยนะครับ เอารุ่นนี้นะก๊อปมาให้ผมหมดเลยนะครับ เนี่ยบอกชื่อรุ่นมาให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ได้อีก2คู่นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็เป็นผ้ายีนนะครับผ้ายีน แล้วก็คู่นี้แกก็อันนี้ก็เนี่ย อย่างเงี้ยแกก็ไปเอา YouTube มาให้ผมดูนะครับ แล้วก็บอกชื่อรุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ มี2สีนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพง เพราะ US Originator เนี่ย มันจะ 5,500 ถึง 5,900 แต่ตัวนี้มันลดที่คือที่ญี่ปุ่นมันลดราคาแล้ว ผมก็ลดพิเศษให้พี่เขาไปนะครับ ก็ 4,900 นะครับ ก็ไม่แพง เป็นลายพิเศษด้วยนะครับ ก็ไม่แพงนะ มันก็อย่างที่บอกมันแพงค่าส่งนะครับ ลูกค้า อ่ะ ก็นี่คือหน้ากล่องนะครับ ชื่อรุ่นนะครับ All Star US US คือ US Originator นะครับ ไม่ใช่ USA นะครับ แล้วก็ Retro Pacific นะครับ High High คือหุ้มข้อนะครับ รหัสสินค้าเบอร์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เบอร์รองเท้าญี่ปุ่นดูง่ายนะครับ 8.5 US เท่ากับ 27 เซนนะครับ ง่ายดูง่ายดูง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็มี 5 ตารางไซส์อย่างที่ผมบอกนะดู CM คือความยาวเท้านะครับ จะไม่ผิดนะครับ จะตรง <coughs> ในกล่องก็อันนี้ก็เป็นกล่องคลาสสิกของญี่ปุ่นนะครับ เปิดมาก็เป็นกระดาษห่อนะครับ กระดาษห่อเป็นลายน้ำของคำว่า Converse นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็เป็น ลายกราฟิกนะครับ เป็นลายกราฟิก ของฤดูใบไม้ผลินะครับ เดี๋ยวนะ <coughs> อ๋อโทษที เป็นลายกราฟิกของฤดูร้อนนะครับ โทษทีนะครับ ก็เป็นพวกต้นมะพร้าวนะครับ แล้วก็ นกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นลายพิเศษนะครับ ก็มันก็เหมือนงานไทยสมัยก่อนอ่ะ บ้านเราอ่ะ ก็จะเปลี่ยนลายไปเรื่อยตามฤดูกาลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีปั๊ม US Originator ให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นขอบผ้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เคลือบเงาเหมือน 70 นะครับ เห็นไหมวิ่งวิ่งเลยตรงเงานะครับ วิ่งวิ่ง ประมาณนี้นะครับ พื้น All Star เหมือนเดิมปกตินะครับ ใส่ผ้าอีก โทษทีแกะไม่ออก เนี่ย ก็พื้นปกตินะครับ พื้น All Star ข้างในนะครับ ข้างในก็จะมีปั๊มนะครับ ปั๊ม Converse US Originator นะครับ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเหมือน US ทั่วไปนะครับ แต่ก็เปลี่ยนลายเข้าไปเป็นลายพิเศษเท่านั้นเองนะครับ งานก็อินโดอยู่แล้วนะครับ งานญี่ปุ่นเป็นอินโดนะครับ เรื่องก็คือญี่ปุ่นก็เพราะว่ามันมีขายที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ บ้านเราไม่มีนะครับ ก็สวยดีนะครับ ลูกค้า มีสองสีกับสีแดงนะครับ ก็จะมีสองสีนะครับ สีแดง ตัวนี้ไม่ค่อยมีของแล้วลูกค้า เหลืออะไรบ้างที่ผมดูให้ มันต้องดูหลายเว็บอะนะ มีแต่เบอร์เล็กๆแล้วเบอร์ใหญ่ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ หมด เบอร์ใหญ่หมดเกลี้ยง มีแต่เบอร์เล็กๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ ก็คือผมลดราคาให้ลูกค้าไปแล้วนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแถบสีน้ำเงินนะครับ ลายตัวนี้เป็นลายสกรีนนะครับ คือเป็นลายของผ้านะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละคู่จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะเป็นลายผ้า เอาผ้ามาขึงแปะ แล้วก็เย็บเป็น body รองเท้านะครับ แล้วก็มาแปะนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละข้างจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Retro Pacific นะครับ ของ US Originator ก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับ แล้วก็ป้ายนะครับ ปกตินะครับแล้วก็เป็นโลโก้คลาสสิกเป็นสกรีนนะครับ ของ Converse นะครับ ตอนนี้ก็ สมัยก่อน US Originator เนี่ยจะเป็นกล่องสีแดงนะครับ เป็นกล่องสีแดง ดูรูปเก่าๆได้นะครับ ที่ Facebook นะ ของที่ร้านอ่ะ ภาพก็อันนี้ดูมือถือนะ ก็เลื่อนมานิดนึงนะครับ ก็จะมีตรงนี้ จริงๆคำว่ารูปภาพมันต้องอยู่ตรงนี้ กดตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็กดรูปภาพนะครับ ตรงนี้ ผมจะแยกอัลบั้มไว้ให้ ดูตรงนี้ทั้งหมดใช่ไหมอ๋อโทษทีคำเล็กๆนะครับคำว่าทั้งหมดนะ คำว่าทั้งหมดตรงนี้นะ ปึ๊บเนี่ยก็จะเป็นอัลบั้มเก่าแก่เลยสมัย อยู่ฟิวเจอร์นั่นแหละ สมัย10 20 ปี 20 ปีนะ <coughs> เอาง่ายๆตั้งแต่ทำมี Facebook เลยง่ายๆเลย ไม่ถึง10เพราะว่า Facebook มันมีแค่ไม่กี่ปีนะครับ ไม่ถึงไม่กี่สิบปี เนี่ยอย่างพวกเนี้ย เนี่ยรุ่นเก่าๆทั้งนั้นเนี่ยโหสมัยก่อนเนี่ยขายดีเนี่ยเน้นนำเข้าเอง อะไรว่าสตาร์บายเนี่ยตรงเนี้ยโหสมัยก่อนขายกระจายเลยนะครับ ตัวนี้นำเข้าเองนะในช็อปเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นำเข้าเอง นำเข้าเองครับนำเข้าเอง เนี่ยสตาร์บายเนี่ยโหแล้วก็ทำเก่าอ่ะมันมีรุ่นทำเก่ากับไม่เก่านะ อันนี้มีรุ่นอันเนี้ย เนี่ยทำเก่านะครับพื้นจะออกเก่าๆนิดนึงนะครับพื้นจะออกเก่าๆนิดนึง เมื่อกี้ผมจะให้ดูอะไรวะลืมละ เนี่ยพวกนี้มีหมดเลยนะครับอัลบั้มเนี่ย อ๋อจะให้ดูไอ้นี่กล่อง แจ็คงานไทยเนี่ยผมเหมามาจากอีกที่หนึ่งงานไทยหมดเลยเต็มเลยนะครับหมดแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ญี่ปุ่นก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนกล่องเฉพาะรุ่น US Originator นะ ของ USA ก็มีนะ แต่ผมขายหมดแล้วล่ะ เนี่ยมาเทียบให้ดู นะครับของ US อะไรพวกนี้นะครับ โทษทีนะ นี่ เนี่ยนี่คือกล่อง US Originator สมัยก่อนนะครับจะเป็นกล่องลายๆนะครับตอนนี้ก็จะเป็นกล่องธรรมดาแล้ว <coughs> จะเป็นกล่องธรรมดาแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนอีกแล้วนะครับเปลี่ยนไปอีกสีหนึ่งเป็นสีแดงนะครับเป็นกล่องอีกสีแดง เป็นกล่องของอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมบอกไว้เพราะว่าเฮ้ยทำไม US กล่องคนละแบบอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ลูกค้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ดูอัลบั้มได้เลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ หรือไม่ก็ลูกค้าเข้าเองได้เลยนะครับ เข้า Google Google บอกทุกอย่างนะครับ พิมพ์นะครับ converse.co.jp นะครับ มันก็จะมา Converse Japan นั่นเองนะครับ แล้วก็นะ ผมหาหน้าหลักไม่เจอซะแล้วเนี่ยนะครับ มีราคาบอกหมดทุกรุ่นนะครับ เนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับลูกค้าก็จะแยกเขาจะแยกเอาไว้ให้แจ็คดาววันสตาร์อะไรพวกนี้นะครับไปดูวันสตาร์นะครับ วันสตาร์ดาวเดียวอยู่ไหน รองเท้าเด็กอะไรพวกนี้มีหมดเลยนะครับ อันนี้ดาวเดียวคือวันสตาร์นะครับ กดได้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนมานะครับ ก็จะมีบอกรายละเอียดอะไรพวกนี้นะครับ ของ Timeline One Star นะครับ ตอนนี้หาถ้าจะไม่ได้แล้วนะครับ 20,000 กว่าเยนนะครับ เนี่ยแล้วก็กดตรงนี้ เนี่ยผมก็เปิดให้ลูกค้าดูอย่างเงี้ยนะครับ ลูกค้าก็ดูเองได้นะครับ แล้วก็จะสั่งก็บอกผมอย่างเงี้ยนะครับ คือของแท้เนี่ยมันราคาเนี้ยลูกค้าดู 24,600 ตรงนี้เป็น Japan นะครับ Made in Japan 24,000 เยนนะครับ ลูกค้าคูณไปเลยจุด 3.4 ค่าส่งอีกประมาณ 500 600 800 นะครับ มันแพงค่าส่งนี่แหละนะครับอย่างพวกนี้นะครับ อย่างพวกนี้ญี่ปุ่นฮิตมากนะครับ บอกตรงไทย คือไทยมันฮิตเนี่ยแต่คือมันแพงง่ายๆเลย ไทยมันไม่มีผลิต สมัยก่อนเท่าไหร่เองนะครับ สมัยก่อนเนี่ยก็มาดู อันนี้เราคุยกันนะ สมัยก่อนเนี่ยก็ สมัยก่อน 3,190 มั้ง เนี่ยอ่ะ 3,190 นะที่ผมจำได้ 3,190 นะครับ เดี๋ยวนี้มันล่อไปมันแพงแล้วไง มันคือในไทยมันไม่มีขายไง ใช่ไหมพอในไทยไม่มีขายปุ๊บแม่งก็ต้องนำเข้ามานะครับ มันก็เลยแพงนะครับ นี่อย่างเงี้ย ธรรมดาธรรมดาเลยหมื่นกว่า หมื่นเนี่ย 26,000 เยนเหมือนกับไอ้เงี้ยลดราคาเนี่ย ลดราคายังเหลือ 7,900 เยนนะครับ มาดูกันว่าลดราคามีอะไรบ้างนะครับอย่างเงี้ย ก็อย่างเงี้ยไซส์แหว่งนะครับ ก็คืออย่างที่บอกนะครับ คือของแท้ผลิตรอบเดียวนะครับ ไม่เหมือนของปลอมนะลูกค้าคือลูกค้าต้นเดือนไม่มีตังค์เดี๋ยวรอสิ้นเดือน ของแท้หมดแล้ว ของปลอมมันก็มียังพี่อีก3เดือนอีก4เดือนมันก็มีให้นะครับ แต่คือของแท้มันหมดก็คือหมดนะครับ มันไม่สามารถไปซื้อได้นะครับ ไม่สามารถผลิตได้ นะครับประมาณนี้นะครับ ลูกค้าก็ converse.co.jp นะครับ ผมก็เป็นคนตรงๆนะ เปิดเผยให้ลูกค้าได้ดูกันเองเลยนะครับ ว่า <laughs> ผมจะได้ไม่ต้องมีอัลบั้มด้วยไง ง่ายดีอย่างเงี้ยนะครับ ไปหาเอาเองแล้วก็มาให้ผมสั่งให้ ผมก็ไปหา มันมีทั้งหมดประมาณ 7-8 เว็บนะครับ ที่ญี่ปุ่นนะ มีเว็บประมูลก็มีนะครับ อ่ะ ยาวไปแล้ว ยังไงผมฝากร้านก่อนด้วยนะครับ คือผมขายของแท้นะครับ นำเข้าเองนะครับ ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้เอากำไรมากมายโอเวอร์ อันไหนลดได้ อันไหนที่เขาลดให้ ผมก็เหมือนอย่างเงี้ย เขาลดให้ ลูกค้าก็รู้แล้วว่าเขาลดให้ ใช่ไหม ผมก็ไม่ได้กักหรือไม่ได้อะไรนะครับ ก็ ราคาตามความเป็นจริงนะครับ มันก็มีบวกค่า มีบวกกำไรบ้าง เพราะผมเป็นร้านค้านะครับ ก็ยังไงผมฝากด้วยนะครับ ดูแบบใหม่ๆได้ที่ไลน์นะครับ สวัสดีครับ